โปรโมชั่นลดให้ไม่ต้องต่อคันนี้นะครับ Toyota Camry นะครับ วันนี้ราคาไม่ถึง เจ็ดแสน บาทแล้วนะครับ
Toyota Camry เนี่ยส่วนตัวผมชอบเพราะว่ามันอึดทนนะครับ และเครื่องยนต์รุ่นใหม่ๆแบบนี้นะครับ มันทำให้เราซื้อคันเดียวแล้วใช้งานได้ได้นานนะครับ และยิ่งโฉมของเขาเนี่ยนะครับ ไม่เคยตกยุคเลยนะครับอะไหล่หาง่ายดูแลถูกมากๆนะครับ ยิ่งคันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ ยางอะไรต่างๆ สภาพใหม่เอี่ยม ภาษีต่อให้ครบๆนะครับแบบนี้เลย สีขาวแบบนี้เนี่ยรถบางๆเดิมๆนะครับเลขไมล์เนี่ยแปดหมื่นกว่าโลเท่านั้นเลยนะครับ Cruise Control มีให้นะครับ multifunction สองฝั่งนะครับ Push Start นะครับปุ่มปุ่มเปิดปิดนะครับ ฝาท้ายนะครับ ไฟฟ้าเช่นกันนะครับ ระบบลื่นไถลมีให้นะครับ ให้เบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะครับ เกียร์เป็นแบบเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็เบรกมือนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ จอนะครับแบบนี้แสดงผลสวยๆแบบนี้เลยนะครับทำให้ภายในรถดูหรูหรานะครับ ที่สำคัญนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยเบาะปรับไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เวลามีเด็กเล็กที่จะนอนหน้านอนอยู่ด้านหน้านะครับ เด็กโตนิดหน่อยเวลาเขาหลับ เราสามารถกดปุ่มให้เขาได้นะครับ เพื่อที่เขาเขาเอนนอนนะครับ หรือว่าคุณภรรยานอนอยู่หลับหน้านะครับ สามารถกดปุ่มนี้นะครับ ให้ภรรยานอนหลับได้สบายๆเลยครับ
ไฟท้ายออกแบบมาแบบใหม่ๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยดูแลง่ายนะครับ มีไฟทับทิมสองฝั่งด้านล่างนะครับ และกันชนออกแบบมาสวยงามนะครับ ให้กล้องมองหลังนะครับ เพื่อกะระยะถอยจอดได้ง่ายนะครับ park sensor ให้มา สี่ จุดเช่นเดิมนะครับ เหมือนเดิมครับ ความคุ้มค่านะครับของ Toyota Camry เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ด้านหลังใส่ของได้เยอะมากๆครับ จุเลยนะครับ เป็นรถซีดานที่ใช้คุ้มมากๆนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้นะครับ จัดเต็มนะครับ ไม่ต้องจ่ายสักบาทนะครับ คันนี้เอาไปเลยนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท